สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะซัดบังแจ็คมั่วยันไม่ถอนตัวคดีแตงโมตอบปมแพแตกสสเต้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เผยกับผู้สื่อข่าวกรณีมีกระแสข่าวว่าจะถอนตัวออกจากการดูแลด้านกฎหมายในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาว่านายราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คได้สัมภาษณ์กับสื่อสำนักหนึ่งว่าตนจะถอนตัวออกจากคดีซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตัวเองยังคงดูแลด้านกฎหมายในคดีเช่นเดิมนายอัจฉริยะกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวว่านางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมจะไปคุยกับปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และโรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานานเพื่อเจรจาเรื่องเยียวยาด้วยแต่เรื่องนี้มั่วไปหมดไม่เป็นความจริงขณะที่ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้จะมีการประชุมร่วมกันระหว่างทีมงานกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไลย์ตนและทนายความชนบทสุภศรีแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนายอัจฉริยะกล่าวว่าสำหรับตนยืนยันจะแจ้งดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างตนกับสสเต้ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนปกติไม่มีเรื่องแพ้แตกอย่างที่มีกระแสข่าวหากจะมีสัญญาณใดให้ตนถอนตัวออกจากคดีจริงต้องมีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรส่งมาถึงตนนายอัจฉริยะกล่าวอีกว่าทั้งนี้สสเต้มีหน้าที่ดูแลแม่ส่วนตนดูแลด้านกฎหมายอยากจะฟ้องร้องอะไรต้องเป็นตนที่ดำเนินการเพราะพยานหลักฐานอยู่กับตัวเองคนเดียวภายหลังประชุมวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้เสร็จตนอาจแถลงข่าวอีกครั้งในวันที่ สิบห้า มิถุนายนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ